สวัสดีค่ะแคคตัสเก้าแปดจามค่ะ วันนี้จะมาทำการแพ็คไม้กราฟก่อนส่งให้ลูกค้าค่ะ อันนี้คือไม้กราฟที่จามแบ่งจำหน่ายนะคะ อุปกรณ์เราก็จะใช้ทิชชู่ค่ะ ทิชชู่ก็สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะคะ เริ่มต้นก็ประคองหัวไม้ค่ะ ค่อยๆพันค่ะ ประคองส่วนหัวไม้พันไม้พันหัวไม้เบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนามเขาจะเกิดความเสียหายชำรุดได้ค่ะ ค่อยๆพันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะสำหรับการแพ็คไม้กราฟค่ะ การพันหัวไม้ด้วยทิชชู่หนาๆแบบนี้ เป็นการ save หัวไม้นะคะ เมื่อทิชชู่หมดก็ติดสกอตเทปได้เลย ความหนายังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจับดูค่ะ ความหนาเขายังยังน้อยเกินไปค่ะ เนื่องจากหัวไม้กราฟของเราอ่ะ เขาจะมีในส่วนของหนามด้วยนะคะ เราก็มาทำการพันกันต่อเลยค่ะ พันไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยนะคะ จนได้ความยาวความหนาตามที่เราต้องการค่ะ อาจจะได้ยินเสียงทิชชู่ดังนิดนึงนะคะ ถามว่าทำไมเราต้อง save หัวไม้ ทำไมเราต้องพันทิชชู่เยอะ ก็เพราะเราไม่อยากให้ไม้กราฟที่เราจำหน่ายที่เราแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆ เกิดการเสียหายชำรุดตอนที่ขนส่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาพันช่วงโคนนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอันเสร็จสำหรับการพันหัวไม้ ในเทคนิควิธีการแพ็คไม้ของจามแคคตัสเก้าแปดนะคะ เรายังไม่จบที่ขั้นตอนนี้ค่ะ ขั้นตอนถัดไปค่ะ ใช้ตัวกันกระแทกกันผลไม้เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ต้องขออภัยทุกท่านนะคะ ครอบใส่เข้าไปเลยค่ะ อาจจะดูสิ้นเปลืองนิดนึงนะคะ แต่ช่วยพยุงหัวไม้ ช่วย save หัวไม้ไว้ได้ค่ะ เพราะว่าการขนส่งของไทยเนาะ เราก็รู้ๆกันอยู่ค่ะว่าอาจจะมีความเสียหายได้ ได้แบบนี้แล้วนะคะ สกอตเทปค่ะ สกอตเทปพันค่ะ ปิดส่วนนี้เพื่อไม่ให้ตัวตัวกันกระแทกของผลไม้นี้เขารูดขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวไปชมขั้นตอนถัดไปนะคะ ค่ะ ขั้นตอนถัดไปขั้นตอนถัดไปขออภัยค่ะ ใช้ตัวกันกระแทกค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราแพ็คไม้ใช่ไหมคะ ความความสูงความหนาด้านนี้เขาจะไม่เสมอกับช่วงโคนค่ะ แล้วเวลาส่งอาจจะทำให้ดูกระโดกกระเดกนะคะ ถ้าใช้คำผิดต้องขออภัยค่ะ นี่ค่ะ รวบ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 แล้วก็พันเพื่อให้ความสูงรับกับช่วงนี้ค่ะ เวลาเราแพ็คไม้ไม้จะไม่ดิ้นค่ะ ไม้กราฟเราก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนการแพ็คไม้ขายของเพจแคคตัสเก้าแปดค่ะ ที่จำทำอยู่ตลอดตลอดจะเป็นวิธีการแบบนี้เลยนะคะ ติดสกอตเทปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวชมขั้นตอนถัดไปนะคะ ขั้นตอนถัดไปเตรียมกระดาษลังค่ะ กระดาษที่เราไม่ได้ใช้กระดาษเก่าก็ได้นะคะนำมาม้วนค่ะ เพื่อนำทางให้เขายับให้เขางอก่อนนะคะ เราจะได้ม้วนได้ค่ะ เสร็จแล้วกางออกนำไม้ของเราใส่เข้าไปแล้วก็ม้วนเลยค่ะได้แบบนี้ก็พันด้วยสกอตเทปหรือจะมัดหนังยางก็ได้นะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ตัวหนังยางอาจจะคลายออกได้นะคะ ก็ใช้การติดสกอตเทปค่ะ เพราะว่าส่วนนี้เห็นไหมคะ จะรับกันพอดี เพื่อประคองหัวไม้กับตัวตอให้ยังคงอยู่ค่ะ เขาจะเกิดความเสียหายไม่เยอะนะคะ การแพ็คแบบนี้ หรือเราจะใช้สกอตเทปพันไปเลยอีกทีก็ได้นะคะ โดยการที่เราจะไม่ใช้หนังยางค่ะ แบบนี้นะคะ แต่เราจะเป็นการพันหัวพันท้ายค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็ติดโลโก้ของร้านเข้าไป